ไหน
ไหน
มาส่งไปแล้วเนี่ยดูดิแถบสายลุงอ่ะ
ครับ
ไหน
มึงมีปะในในแชท
ส่งมาตรงไหน
ไหนวะ
ไหนมึงส่งมาเลยไหน
ในในแชทไง
มันไม่มีสายลุกจะไปเชื่อมันทำเคี้ยอะไรมันก็เราก็อยู่ตรงหน้าล็อบบี้เว้ยหน้าที่แบบเจอฝั่งตรงข้ามอยู่ตอน
โอ้ย
เนี่ยมัน
เนี้ย
กู
มีสายลุงอ่ะมึงดู
เนี่ย
กูไม่ได้อยู่หน้าล็อบบี้ด้วยซ้ำไอ้เหี้ยกูยังไม่มีเกมขึ้นมาเล
มึงดูสายลุง
โอ้โห
ย
แย่แย่ละ
การ์ดจอเดียวก็เท่อะ
มึงมีสายลุงไหมกูกูมีมึงมีสายลุงไหมแค่นั้นแหละ
ไอ้เหี้ยเอาไอวีเดียออกเลยไอ้เหี้ยเดียวอะ
League of Legends not responding
ไม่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 กด
มึงกดเถอะ
บิด มึงรอคลิปมาก่อนเดี๋ยวไอพีเอ้ย
รอรอป่าเรารอป่าเราอะไรเนี่ย
เดี๋ยวมาแล้วนะ ไอเดียวของซื้อเสร็จยังเดียว
เอ้ยกู ซื้อของไงอ่ะ
กด P เพื่อนกด P แล้วก็ไปที่ recom recommend อ่ะมึงเห็นปะเจอยัง
มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วไอ้สัตว์
อ่า
เอาแค่มันต้องรอโหลดนี่เองไงอะ
กูมึงรอแป๊บนึงไอ้เหี้ย
กดซื้อยังคลิก
ไอ้กูมาแล้วไอ้เหี้ย
ได้
reconnected P I เออเข้าป่าเข้าป่า
กูต้องตามใช่ไหมนี่กูต้องตามใช่ปะ
ใช่เข้าป่าเข้าป่าเดี๋ยวไปช่วยก็ได้ไปช่วยตัวเอตัวเอาบูก่อนปะ เดี๋ยวไปช่วยได้
บูคือเหี้ยอะไรนะบูอยู่ไหนก่อนไอ้สัตว์
นี่ไงนี่ไงนี่ที่กูมาเอเปซ่าอีป้าแก่เนี่ยมึงเห็นปะที่กำลังไปหามึงอ่ะเอาบูก่อนเปล่า
กูจะตายกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วกูจะโดนหมาป่ากูจะโดนหมาป่า
กูไปช่วยกูไปช่วยไปช่วยไปช่วยมึงออกก่อน เราช่วยมึงเราช่วยรอวันนึงได้ไหมรอนึงได้ไหม
อย่าล้าอย่าล้ากูอย่าล้ากู
เดี๋ยวช่วยหมาป่าตัวใหญ่เร็ว
เฮ้ยจะตายแล้วไอ้ช่วยกูดี
ๆเร็วมึงมึงออกก่อนมึงออกก่อนดีมึงออกก่อนเออเร็ว เอาเร็ว
แล้วอัพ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  skill ยังไงอัพ
ไม่มีพันนิดให้กูเหรอ
กดดีไอ้มึงเห็นตัวดีป่ะ
skill อ๋อโอเค
เฮ้ยมึงไม่ได้เอามานี่หว่าพันนิดอ่ะไอ้ไอ้รุนรุนป่า
มึงไม่บอกกูเหรอกูเป็นป่าอะไรมึงไม่บอกกูตั้งแต่แรกวะ
ขวาเพื่อมัน
เฮ้ยกูทำไมกูกดคลิกอะไรไม่ได้เลยวะ
มึงไอ้
ขวาเป็นที่ขวา
แล้วกูต้องมีฮิวเลือดที่บ่อใหญ่อะนะ
ตายตาย
ซื้อเรื่องไปไม่รู้กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยเกมนี้มันเล่นไงวะไอ้เหี้ย
ใจเย็นเพื่อนค่อยๆค่อยๆคุย
อ๋อมันคือฮิว
ม่อนม่อนก่อนมา
อันนี้
ม่อน
เดียวมันกดคลิกขวาเดินไม่ใช่เหรอเดี๋ยว ดับเบิลยู เอ ส ดี
กูไป
ใช่แป๊บ
นะเว้ย
ช่วยม่อนก่อน
นึงแต่ว่ากูเมาส์กูทำอะไรไม่ได้
ม่อนกูจะโลมามามากูมาละม่อนม่อนมึงใจเย็น
โอ้ยกูสู้บูไม่ได้
ม่อนกูมาละ
นี่กูจะโดนบูฆ่ากูจะโดนบูฆ่า
มึงเอาบูดิมึงเอาบูดิกูโลกูโล
ไอ้มึงโดนบูฆ่าไอ้มึงจะโดนบูฆ่า
มึงเร็วๆ
กูกับไอ้จะโดนบูฆ่า
มึงเร็วๆมึงเร็วๆ
เฮียทำไมบับบูมันตัวใหญ่จังวะไอ้เหี้ย
กูเก่า
ไอ้เหี้ยเอ้ย
แม่ง แม่งลืมเอารูนรูนป่ามา
โอ้กูจะโดน ไอ้กูโดนกบกูโดนกบไอ้เหี้ย ตีกูโดนกบไอ้เหี้ย
มึงไอ้เหี้ยอยู่กูซื้อของกันละ
ไอ้เหี้ยกูฟาร์มไปสองตัวกูกลับบ้านไปสองรอบไอ้เหี้ยบ้าปะวะ
โอ้ยเหี้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย กูกูซื้อเหี้ยคิงโซเยอร์เลยมีประโยชน์อะไรกับกูเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ
เยอะเยอะ
โอ๊กโอ๊กตกลงคือพวกเรื่องต้นมันจะไม่ขึ้นใช่ไหมคุณนึกว่าขึ้น ไม่ขึ้นเนาะ
อะไรนะ
ไอ้รูน่ะรูนป่าคล้ายๆไอ้คนที่สื่อสายไฟอ่ะไม่ขึ้นใช่ปะไม่ขึ้นใช่ปะพี
ห้าร้อยเจ็ดสิบ
ไม่รู้แต่มัง ไม่รู้ไม่รู้แต่มังกรเกิดแล้วปลาปลามังกร
<laughs> เอาไหมเพื่อน
เหรอ
เอาคลิปก่อนเอา
ไหนไปไหน
เจ็บแล้วเพื่อน
คลิปอยู่บนคลิปอยู่บน มาเร็ว
เฮ้ยกูเป็นจอรี่เป็นจอรี่แล้วไงต่อ
เออไอสัตว์แม่งทำป้อมเลนกลางกูไอ้เหี้ยโดนกูมันมีวิธีเดินเร็วกว่านี้ไหม
ไม่เป็นไรเพื่อน
มันเดินได้แค่นี้มันเดินได้แค่นี้
สัตว์โต๊ดเลย
เว้ยกูกด up skill แล้วนะ
ไอ้เหี้ยลัมเบิลมึงตายเหี้ยมึงบอกมึงเป็นใคร
เอาเนี่ย up แล้ว
เอาไม่มา
สัตว์เก่งไอ้สัตว์เก่งเหรอมึงเก่งเหรอไอ้สัตว์เก่งเหรอไอ้สัตว์มาดิเหี้ยสวนไม่ดิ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 กระจอกเหี้ยกระจอกไม่ได้กูเป็นเดียวเหี้ย
ไงต่อ ยิงยิง มาดิมาดิมาดิ
เฮ้ยมันหนีกูไอ้สัตว์
มันแลบแล้ว
อย่าไม่ไม่ได้เก่ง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 ตี
โคตรโง่
สวยเพื่อนสวย
คลิปตีคลิปอ่า
เออกูตายกูตายกูตายมึงช่วยกูดีมึงใครเนี่ยมึงทำตัวมีประโยชน์ดิ เออไอ้สัตว์โดนกูโดนกูแค่นั้นอ่ะ
เอ้า
ไร <laughs> กูสามารถช่วยมึง
ไอ้พี พีเด็กเหี้ยพีเด็กเหี้ย
โอ้ยเหี้ยไม่หลักไม่ต้องช่วยช่วยไงเหี้ยเออมาสยี
มีมะนาวอ่ะ
มัน
restoring one to H P L D healing and base มาสยี
มีมีฮิวมีฮิวกับเนี่ยมีฮิวกับเนี่ย
มาดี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 บอทเจอกูบอทเจอกู
ไม่เห็นฮิวเลยเหี้ย
ไอไอท่านั่งสมาธิคือฮิวเว้ยมึงลองกดดูกูไม่ได้เล่น
เฮ้ยทำ อันนี้ใครอ่ะใครเนี่ยใครอยู่
ต้องยืนนิ่งๆวะ
กูเอง
กับกู
เอออยู่นิ่งอยู่นิ่งกดดิ
กูเอง
ดีโอ๊ค
เออนั่นแหละเอาปูเปล่าเดี๋ยว
กูเพิ่งเวลสามเพื่อน
I get it I
ฟ้าไม่
ตกใจ
get it I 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 understand it now I understand it
เอาเอาปูเอาปู
I understand it now I understand it
เอานี่เปล่านี่เปล่าต้องฟาร์ม
กูเก่งแล้วไอ้กูกูเก่งแล้วกูเก่งแล้วกู
ฟาร์มนี่ด้วยฟาร์มนี่ด้วยมาเอามาเอาเร็วมาเอาเร็ว
กูเก่งแล้วกูกูเก่งแล้วไอ้เหี้ยกูกูกูเข้าใจเกมทุกอย่างไอ้สัตว์
แต่ไป มึงช่วยกูก่อนมึงช่วยตีก่อน
เกมนี้แม่งไม่สนามมือกูเป็นนักแข่งวะเป็นนักแข่งวะ
ประเด็นคือมันไม่ได้เอา smite มาทำยังไงดีวะตอนเนี้ย เอาอะไรวะ
ทำใจรอที่อะไรอะ
อยู่เลยแม่งแลกมานากูเป็นเลือดไอ้เหี้ย
ฟาร์มเลยเพื่อนฟาร์มเร็ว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 กูกูแทงให้อยู่เพื่อนกูแทงให้อยู่เร็วเร็วเร็วเพื่อนเร็วเพื่อนเร็วเพื่อนกูเจ็บกูเจ็บเร็ว
เฮ้ย
บอกตอนไหนกูต้องการความช่วยเหลือจากมึงมา
เอาละเอาละทำไง
คือในเมื่อตอนที่กูเก่งแล้วกูไม่ต้องการความช่วยเหลือจากใครนั้นแหละ
กูกลายร่างได้ไอ้เหี้ยแต่กูทำอะไรไม่ได้แต่
โอ้ยจะตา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 ย
เอ้ย เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เว้ยไอ้นินิโก้มันเป็นตัวปลอมเว้ยแนะนำ
ไอ้มีวิธีว้ากลับบ้านมาแบบไวๆอ่ะตัวบีเหรอ
แนะนำแนะนำอย่าแนะนำกลับแล้วเป็นตัว
เฮ้ยกูเจออามูกูเจออามูอามูจะกูเหี้ยอามู
กำลังไปกำลังไปกำลัง
อามูนูอามูนูจะฆ่ากูอามูนู
สวย กูโง่กูกลับแล้วโอเคกัน
ตอนนี้คนที่จนคือไอเดียวไอ้เหี้ยไอเดียวไม่ยืนนิ่งนาน
เฮ้ยกู assist หนึ่งเฮ้ยพีรัดกูเล่นโคตรควายเลย
พี่ทำไมเป็นคนอย่างนี้วะพี่เฮีย
นิ่งนาน
กูเล่นควายจัดเฮียกูเล่นของกูมาตั้งนานไม่งรัดกูเฮีย
ฆ่าไปสี่แล้วเพื่อน
หุบปากกูต้องกูต้องการรู้ไหมว่ามึงฆ่าอะไรมึงนี่คือมึงรัดกูมึงชีวิตตัวกูไม่เกี่ยวเฮียมึงรัดกูมึงรัดไอ้เฮีย
โอ้โห หัวป้อมนะ
มา
เฮ้ยกูอยากมีพันนิดว่ะเฮียกูฟาร์มโคตรช้าเลยเฮีย
เออมาเดี๋ยว
เอามัน
เอ้ยอย่าลืมวางวอร์ดกันด้วยนะทุกคน
เฮ้ยกูผลักกูผลักกูผลัก
อย่าลืมวางวอร์ดอย่าลืมวางวอร์ด
วางไงวะ
ไอ้เหลืองๆมึงเห็นปะเหลืองๆอะที่
เดี๋ยววางให้เดี๋ยววางให้เดี๋ยววางให้
ตรงตรงใกล้ๆเนี่ยเออวางหน่อยวางหน่อยวางหน่อยต้องวางด้วย
เอาทำเหี้ยอะไรวะ
เอาไว้ดูศัตรูมันแบบว่าบุกอะเผื่อแบบไอ้สมมตินะไอ้มอนอะฟาร์มป่าอยู่อยู่ดีก็ป่ามันจะแบบมา
เอาแบบ
gank ไอ้มอนอะประมาณนั้น
ไม่โดนกูไม่เคยโดนแก๊งกูรอดได้หมดอะ
แล้วทำไมมึงถึงวางวอร์ดอย่างนั้นเนอะทำไมมึงไม่วางตรงไอ้ตรงแถวมังกรหน่อยอะ <laughs> ไอ้สองตัวนะ ไอ้
กูเติมเลนเพื่อนดีกว่าไอ้เหี้ย
กูลองวางอยู่กูลองวางอยู่
พี่
ไอ้บูเกิดบูเกิดกูเอาบูก่อนนะไม่นึงรอรอกูเอาบูก่อนรอกูเอาบูก่อน
ไม่ว่าง ได้ได้เอ้ยมาช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเอาปะเอาปะ
เดี๋ยวเอาบูเสร็จกูเติมบนนะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เล่นเล่นได้เล่นได้
ได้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 
ตายนะตายนะ
เอา
ได้ได้
ตายนะตายนะ
มูนูเอามูนูเราไอ้ระวังอามูนูอยู่ข้างหลังอามูนู
โอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ยโอ้โอ้โอ้
อุ้ยเดี๋ยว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 
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่เคลียร์แล้ว
กลับบ้านก็ได้ขนาดนี้
เออมาเอามาเอาเอาดิ
กลับงานแล้ว
เอามูนูดิเอาอามูนูดิเฮียมันเล่นเพื่อนกูสัตว์เอาดิเอาดิเอามึงดิเอามึงสุดเอามึงสุดเอามึงจริงไอ้เอามึงจริง
ฆ่ามาดิฆ่ามัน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 ฆ่าฆ่ามันฆ่ามันฆ่าเร็วมันฆ่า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 เดี๋ยวกูไปบอลละคายได้เว้ยคายได้คายได้คายได้
เอาจริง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  โดนบูมโดนบูมโดนบู
<laughs> มึงฆ่ามันได้ไหมน่ะ
กูไม่มีรองเท้ากูไม่มีรองเท้าไอ้เหี้ย
ฆ่าได้ <laughs> มึงฆ่ามันได้เว้ยมึงฆ่ามันได้เออเออเออกด skill
มาเหี้ยมีอะไร
กูตาย
โคตรโง่เลยตายตัวแรกของเกมโง่ใช่ไหม
ห้าไปเก้าตัวเหี้ย
อ่ะมึงแจกฟุตบอลปะล่ะ
เพิ่มผัดเหี้ยอะไรกูรถมัน
<laughs>
มึงมาดูมานัดค่าหัวมาได้สี่ร้อยไปสองทองเลยนะพี่
เออมึงทำให้มันเกิดนะพี่ตอนเนี้ย
ตายเยอะเฮียพาราทีมมาแพ้
ภาระทีมพ่อกูไม่เล่นแล้ว
<laughs>
อะไรกันมาพวกมึงอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยว
ตอนรับกันแล้วว่า
จบจบจบ